โอมแว้นแฮ่นไปทั่วทริปนี้ เราจะพาไปเที่ยววังเวียงประเทศลาวกันนะครับ มาอัปเดตปี 2025 ว่า วังเวียงมีที่เที่ยวอะไรใหม่ๆบ้าง มีที่ไหนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายการเดินทางที่พักอาหารการกิน อร่อยไหมกินได้หรือเปล่า ราคาต่างๆ เรทค่าเงินเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้ผมเอามาให้ครบเลยครับ ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลยจ้า
Life is short, let's make it wild. Turn the key, feel the vibe. ไม่ต้องรู้ปลายทางอยู่ไหน
โอ้ยตะกี้ ทีเท่าไหร่ครับทีเท่าไหร่ครับ ฮะ
3 ล้าน 350,000
โชว์หน่อย 3 ล้านเลยเหรอ
แสงเงากลางคืนอากาศร้อนแรงตอนบ่าย Every mile we go is brand new. โอมวันแห่นไปทั่วอย่า me and you.
จักรีมาแล้วครับจักรีมาแล้ว ทุกคนที่ชั้น1ชั้น2ชั้น3นะครับ เอาเลยเลยเลยหนึ่งสองสาม โอ้ โห มาครับปันดา เอาเลยจ้าเอาเลยจ้า ครับวันนี้หมดพลังเลยนะ
ใช่แล้ว
จริงๆ อยากแนะนำนะครับ จริงๆ เราก็ไม่รู้เนาะ
เออ
มันชื่อว่าอะไรนะ
ถ้ำจัง
ถ้ำจังครับทุกคน
ใช่
กิจกรรมเยอะมาก
อยู่ใกล้ๆด้วย
ถ้าถามผมส่วนตัวนะผมว่าที่นี่
มันกว่า
ดีกว่าบูรกูลอีกอะ คือหนึ่งเดินทางใกล้นะครับ
ใช่
ถนนดีออกจากตัวเมืองนิดเดียวเองอะประมาณกิโลเดียวเองถึงเลย น้ำฟ้าเหมือนกัน
ใช่
กิจกรรมมีทั้งไอ้สลิงนั่นอะ
เออมีแบบว่าให้เราโหนสลิงแล้วก็ไปตกอยู่กลางน้ำเนาะแล้วก็โดดน้ำมีหลายจุด
โดดน้ำมีสามฐานสามชั้น
หลาย โอ้
วัดใจกันไปเลยเนาะ
จริง
แล้วก็มีแบบโดดให้เด็กเล่นเล็ก ๆ แล้วก็มี
ใช่ใช่
แล้วก็ไฮไลท์ก็มีอะไรนะเข้าถ้ำเนาะ
เข้าถ้ำเป็นแบบถ้ำน้ำนะ เป็นน้ำไหลผ่านแล้วเขาจะมีเป็นแบบว่าเชือกอะร้อยอยู่ข้างในแล้วก็สามารถไต่เชือกเข้าไปข้างในได้
เขาบอกว่าลึกประมาณ 200 เมตรนะครับ ข้างในมีไฟนะ
ใช่แล้ว
แล้วก็ค่อยๆไต่เชือก
ว่าจะเดินขึ้นไปชมวิวบนถ้ำก็ได้300ขั้น
300 ขั้น
ใช่
ก็จะเห็นเมืองวิวเมืองวังเวียง
วังเวียงใช่แล้ว
ติดอ่างหมดแรง
แต่ว่าพอดีมันไม่ใช่ทางเราทางเหนื่อยแบบนั้น
แนะนำนะครับแนะนำเนาะมีโอกาสมาที่นี่ อย่าพลาดเลยอะ
ใช่จ้ะ
ใกล้ที่สุด
ใช่แล้ว
ได้ติดใจเหมือนเราสองคนนะจ๊ะ นี่ไม่อยากกลับเลยอะ <laughs> ชอบมาก อุ้ยนี่เติม
เพิ่มพลัง
โอ้ยขี้เมาเนาะ